คุณนัทนัทวันนะครับคุณนัทวันมีปัญหาข้อเข่าเสือ่อมนะครับทราบสาเหตุไหมฮะตัวเองเจ็บเพราะอะไรอุบัติเหตุหรือเปล่าห,หรือว่าคือจากการทํางานคะ่ะสมัยก่อนเนี่ยจะเดินเยอะคะ่ะเดิน,เ,ดนเยอะ,ยอะมากแล้วก็จะใส่รองเท้าส้นสูงอ๋อ<ะ>สุภาพสตรีนะฮะ,ะไม่ไม่สูงไม่ได้เลย เป็นคนตัวไม่สูงอะค่ะก <talk amigo> <teor> ็เลยต้องต่อเท้าต่อขาขึ้นมาสักหน่อยนะคะก็เป็นเพราะเรื่องของของบุคลิกภาพคถูกไหมฮะแล้วแล้วมันมาเจ็บเมื่อไหร่ฮะมาเจ็บเมื่อสามสี่ปีที่แล้วค่ะคือเจ็บมากแล้วก็คือตรงเข่าจะบวมข้างเดียวหรือสองข้างครับจะเป็นหนักคือข้างขวาเป็นข้างขวาข้างที่ถนัดหรือเปล่าค่ะแต่เป็นทั้งสองข้างอะค่ะอ๋อคือเจ็บทั้งสองข้างมันเจ็บยังไงฮะ มันเจ็บข้างในลึกๆอะค่ะเจ็บข้างในเลยแล้วก็จะไม่แปรบอะค่ะเจ็บเลยเจ็บตลอดเวลาค่ะก็มีมีบางช่วงที่พอเราทานยาคลาคลายกล้ามเนื้อคลายเส้นก็จะดีขึ้นมาบ้างแต่ก็คือสักไม่ไม่นานก็กลับมาปวดอีกแล้วจนคือจนกระทั่งเข่าบวมอะค่ะใครเป็นคนแนะนําให้ทานยาพวกนั้นฮะ คือรู้จักกับคุณจิราภาค่ะก็เลยไปให้คุณจิราภานวดให้คุณจิราภาก็เลยแนะนําบิมสีชมพูค่ะอ,อ๋อไม่ฮะก่อนหน้าที่จะทานยาพวกยาแก้ปวดคลายเส้นคลายกล้ามเนื้อคใครเป็นคนบอกฮะหรือไปหาหมอฮะไปหาหมอค่ะอ๋อคุณหมอแนะนําให้ทานค่ะคุณหมอแนะนําให้ทานแล้วก็จะแนะนําให้ทานพวกแคลเซียม,มทานกูโคามีนมซึ่งมันก็หายไปชั่วครั้งชั่วคราวอะค่ะ คือไม่ได้หายเลยอันนี้ก็เป็นสูตรสูตรที่คุณหมอทั่วๆไปมักจะให้ผู้สูงวัยดูแลในเรื่องของข้อเข่าหรือว่าครับอาจารย์ครับค่ะก็สำหรับเวลาปวดมันมีการอักเสบหมอก็ต้องให้ยาแก้ปวดแก้อักเสบนะแล้วก็กลูโคซามีนนั้นก็ช่วยเสริมสร้างกระดูกอ่อนได้นะฮะแต่ว่าคือบางประเทศก็ยอมรับ ว่ามันช่วยได้แต่บางประเทศเขาก็ไม่ยอมรับเพราะว่าลองให้กินเทียบกับแป้งแล้วมันก็ไม่ต่างกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะบางคนทานเข้าไปแล้วมันก็ดีอยู่พักนึ่งแล้วมันก็กลับคืนมาใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะส่วนแคลเซียมนั้นเกี่ยวข้องกับกระดูกนะคะอันนั้นป้องกันกระดูกบางค่ะซึ่งก็ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้ค่ะใช่ผู้หญิงที่เข้าสู่วัยทองก็จะก็จะเริ่มเป็นนะคะ ครับอย่างของคุณนัทวันเองพอเจ็บปุ๊บก็ทานยาแล้วก็ไปนวดค่ะนวดหายไหมฮะนวดก็หายคือจะหายไม่ก็เหมือนเดิมนะคะไขนวดให้ฮะก็คุณจิรภาค่ะเ็แาดงว่า้คุณจิรพานวดไม่ดีใช่ฮะเขานวดดีค่ะแต่สุขภาพเราไม่ดีเองค่ะคือมันเป็นการมันเป็นการแค่บําบัดเฉยๆนะ่าแล้วก็มีปัญหาอีกปัญหาหนึ่งคือนิ้วข้างซ้ายฮะนิ้วโป้งนิ้วโป้งนิ้วล็อ ก็ตัวนี oh> ้เนี่ยไม่ได้คิดถึงเลยคือคิดถึงที่เข่ามากกว่าค่ะคือนิ้วล็อกเราก็คิดว่านิ้วล็อกค่ะคือไปไม่ค่ะไปฉีดยาแล้วไปฉีดยาที่โรงพยาบาลแล้วสองครั้งซึ่งหมอบอกว่าไม่ฉีดไม่ได้อีกแล้วนะคือฉีดได้แค่สองครั้งคือถ้าเป็นอีกก็คือต้องผ่าตัดนิ้วล็อกเกิดจากอะไรครับอาจารย์ครับเกิดจากข้อเสื่อมนั่นแหละค่ะ ส่วนใหญ่ที่ฉีดก็จะฉีดสเตียรอยให้ซึ่งฉีดสเตียรอยเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็ให้ไม่เกินสองครั้งอ่ะอ๋อาล่ะเสร็จแล้วคุณเจรพพาบอกให้ลองลองทานดูค่ะลองทานพอะฉันขี้เกียจนวดแล้วหรือเปล่าฮะคงอย่างนั้นมังคะเห็น่นั่งยิ้มอยู่เลยโอ้ล้อเล่น่ะก็คือแนะนําเรื่องดีๆให้ใช่หมฮะค่ะให้ทานสีอะไรคะสีชมพูค่ะทานสีชมพูทานยังไงครับ ทานสองเม็ดเช้าค่ะสองเม็ดเช้าสองแคปซูลเช้าสองแคปซูลก่อนนอนค่ะอ๋อไม่ไม่ค่ะทานเช้าสองเม็ดแค่นั้นเองสองเม็ดแค่นั้นเองค่ะแล้วทานอยู่กี่กี่วันถึงรู้สึกว่าทานมาได้สักประมาณสามอาทิตย์อะค่ะก็รู้สึกว่าความความที่เคยเจ็บเข่าเนี่ยรู้สึกมันจะหายไปสักประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต บวมเหรอฮะอาการอ,อ๋อไม่ไมค่ะไม่บวมคือคือความที่เราเจ็บอาคะที่ปกติจะอ่ะเดี๋ยวคือถ้าใช้เขาขึ้นลงบันไดเยอะๆหรือยืนนานๆก็จะเจ็บแต่ตรงนั้นเนี่ยคือทานทานไปแล้วสักประมาณสามอาทิตย์อะคะ่ะเขาเนี่ยก็รู้สึกว่ามันมันไม่ค่อยเจ็บแล้วก็คือเท่ากับประมาณ80%ที่หายอะคะ่ะเมื่อเทียบกับยาที่เรารับประทานตอนนั้นค่ะเป็นยังไงฮะก็ดีกว่าเยอะอะคะ่ะ ก็คือพูดง่ายๆว่าทานบิมสูตรีชมพูทำให้รู้สึกดีขึ้นคิดไปเองหรือเปล่าครับคงไม่คิดไปเองอะค่ะคือเพราะเป็นคนสังเกตตัวเองค่ะการทำงานของเราต้องต้องยืนค่ะคต้องยืนแล้วก็คือยืนนานๆมันก็จะเจ็บแต่คือเราทานบิมสีชมพูไปแล้วเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าเราสบายตัวขึ้นชีวิตประจำวันมีความสุขมากขึ้นแอบสงสัยไหมฮะว่า อาจารย์พิเชษใส่อะไรลงไปหรือเปล่าอาจารย์คงใส่แตของดีๆให้กับพวกเรามืคะโอ้โหตอบอย่างนี้เอาใจกันหน้่ดูเลยจริงๆครับอาจารย์พิเชษในสารที่เราใส่ลงไปอย่างที่บอกว่ามันมีทั้งมีมีแต่บังคุดฝรั่งบัวบกนะฮะงาดำแล้วก็ถั่วเหลืองครับไอชิ่งเหล่านี้เนี่ยมันให้ประสิทธิภาพจน <c oughs> แค่2-3สัปดาห์นี้รู้สึกได้เลยเหรอครับครับคือถ้าเรา เอาแต่พืชดิบๆคือไม่มีการผ่านการสกัดเอามังคุดสดๆเลยมากินถั่วเหลืองมากินถั่วเหลืองผมว่ากินเท่าไหร่มันก็คงจะไม่ได้ฤทธิ์เหมือนกันตรงนี้นะครับสิ่งที่เราทำพืชห้าตัวที่คุณต้นพูดถึงเนี่ยที่ด็อกเตอร์ต้นตะการพูดถึงเนี่ยนะครับเราทราบดีว่าต่างก็มีสารซึ่งมีอาการมีความสามารถในการทำอะไรกับภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราครับ เราก็สกัดมันออกมานะครับสกัดออกมาแล้วก็ผสมกันผสมกันนี่ในพวกนักวิทยาศาสตร์อย่างพวกเราเนี่ยเวลาเราผสมอะไรต่ออะไรเข้ากับอะไรนะมันจะไม่ให้หวังว่าหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองเราจะหวังว่าหนึ่งบวกหนึ่งมันจะได้มากกว่าสองคือหมายความประสิทธิภาพต้องมากกว่าสองเท่าใส่หนึ่งหนึ่งเข้าไปมันก็จะเป็นลักษณะของการใช่ซินเนจี้เห็นไหมตั้งแต่เป็นด็อกเตอร์พูดภาษาอังกฤษเรื่อย มีศิลป์มาจากอาจารย์นี่แหละมีมีการเสริมประสิทธิภาพกันนะครับเพราะฉะนั้นหนึ่งบวกหนึ่งอาจจะเป็น4เป็น5เป็น6หรือก็แล้วแต่นะครับศาสตร์ตรงนี้ไม่มีเขียนไว้หรอกไม่มีไว้เขียนไม่หรอกมันก็เกิดขึ้นจากการลองทําไปทํามาแต่ว่าการทดลองที่โดยไม่มีประสบการณ์เนี่ยเราคงลองกันตายน่ะกว่าจะได้เรื่องแต่จากการที่เราอยู่ในห้องปฏิบัติการเนี่ยห้องแลบเนี่ยสาปีกับสามสิบปีตัวมเขือกเนี่ยผมสกัดพืชเนี่ย อย่างน้อย300ต้น oh. นะฮะแล้วแต่ละต้นที่ออกมาเรารู้ว่าะริรสารอะไรแล้วเราก็ศึกษาเกี่ยวกับมันนะครับว่ามันมีอะไรบ้างเพราะฉะนั้นเราก็จะใช้ความรู้ตรงนี้จากพืชห้ตัวเนี่ยสกัดเอาสารซึ่งมันมีคุณสมบัติในการทําอะไรกับภูมิคุ้มกันออกมาแล้วก็ผสมกันลักษณะที่เรียกว่าซินิจิซึมเสริมประสิทธิภาพกันมันมีหตัวใช่ไหมคุณต้น ครับมันผสมกัน5ครั้งถูกไหมครับมันก็เพิ่ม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 ในสุดเราก็ได้ประสิทธิภาพของสารซึ่งไปทําอะไรกับภูมิกุ้มกันของเราที่สูงกว่าปกติหลายเท่านะครับเพราะฉะนั้นถ้าไปกินพืชสดสดก็กินเยอะครับนะเพราะว่ากินบางตัวมันอาจจะเพิ่มองตัวที่อยู่ในพืชเดียวกันอาจจะไปลดเพราะฉะนั้นมันไม่ได้สิ่งที่มีประสิทธิภาพโดยใช้พืชเพียงเล็กน้อยสารสกัดเพียงเล็กน้อยที่อาจารย์พิเชษเรียนด้วยว่า แค่ผลไม้ห้าชนิดนะครับ,รบนำส่วนผสมของมันมาเนี่ยแต่สัดส่วนที่มันแตกต่างกันมันก็เลยออกมาเป็นสูตรที่แตกต่างกันใช่ครับใช่ครับนะด้วยวิธีการสกัดที่แตกต่างกันเราก็ได้ฤทธิ์ของสิ่งที่เราได้ต่อที่ไปทํากับเมล็ดขาวลักษณะแตกต่างกันด้วยครับแล้วจากความรู้ตรงนี้แหละเราก็ปรับของเราไปเรื่อยๆในสุดเราก็ได้สูตรที่แตกต่างกัน ไปทางานกับเม็ดเลือดขาวลักษณะแตกต่างกันเพื่อไปปรับระดับภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราที่มีระดับผิดปกติของภูมิคุ้มกันนะฮะก็คือไปทํางานกับเม็ดเลือดขาวนั่นเองเพราะฉะนั้นเราก็ไปสร้างให้ให้ผู้บริโภคเนี่ยมีสุขภาพแข็งแรงด้วยตัวเขาเองนะฮะด้วยตัวเขาเองครับครับอย่างกรณีของคุณนัทวันนี่คือพอทานหายเจ็บแล้วนะฮะก็ก็ไม่ต้องให้ใหยุดเปลี่ยนสีชมพูมาเป็นสีเขียวในขณะนี้นะครับประการแรกทีเดียว Uh, สุตชิมพูเนี่ยบนทีวีเนี่ยบนจอทีวีจะเห็นว่าผมเขียนไว้ว่าคุณภาพชีวิตดีขึ้นเนื่องจากการลดลงของ TNF-alpha, interleukin 6หรือ i n l e นะครับแล้วก็ interleukin ิน17ทั้ง3สารเนี่ยก็คือสารที่โจมตีเนื้อเยื่อเราเองทำลายเนื้อเยื่อเราเองนะครับจนทำให้เกิดอาการอรักเสบนะครับเมื่อเราลดลงมาอาการอรักเสบมันก็จะลดลงมาด้วยแล้วเราก็ชัดๆนะฮะนี่คือผลการวัด ของคนที่กิน4แคปซูลต่อวันเป็นเวลา15วันนะครับแล้วเราก็พบว่ามี tnf tnf alpha ลดลงชัดมากจนเกือบจะถือศูนย์่วด้วยซ้ำเห็นไหมฮะอันแรกนะครับแล้วก็ tnf แล้วก็อันที่2คืออินทูริน6อินทูริน1ิบต่างก็ลดลงไปนะเป็น3ตัวที่ลดลงไปเพราะฉะนั้นจะไม่แปลกใจเลยที่อาการอักเสบลดลงไปอย่างรวดเร็วมากๆนะครับอันนี้คือผลจาก15วันบางคนเนี่ย วันที่สองวันที่สามเขาก็รู้สึกแล้วแต่แน่นอนเวลากินแค่สองเม็ดต่อวันมันก็จะไปรู้สึกเอาอาทิตย์ที่สามอาทิตย์ที่สี่นะครับแต่ถ้าสิบสี่ถ้าสี่เม็ดต่อวันเนี่ยผลอย่างเงี้ยทุกคนจะรู้สึกนะฮะยกเว้นคนคนนั้นมีอาการที่มันเพี้ยนไปจากสิ่งที่เราเข้าใจนะครับ,รบทีนี้ถามว่าเมื่ออาการปวดมันหายลงนะจากการที่มีอาการอักเสบลดลงนะครับจากการลดลงสารสามตัวเนี่ยแล้วทําไมต่อมาเนี่ย เ,เวลาเราหยุดใช้ซึ่งผมจะบอกว่าบ่อยๆว่าใช้ไปแล้วอาการดีขึ้นให้หยุดใช้ใช้ให้หน้อยลงเอ๊ะแล้วทําไมมันไม่กลับมาปวดใหม่นะครับก็สาเหตุก็เป็นว่าว่าพืช5ตัวหรือสารสกัด5สารที่จะพืชแต่แล้วเอาเออกมาเนี่ยเราสกัดออกมาแล้วเราก็รู้ว่าไอสารสกัดทั้ง5เนี่ยมีคุณสมบัติในการสร้างคอลลาเจนสร้างคอลลาเจนคา์ติเลจหรือกระดูกอ่อน,ออนก็คือคอลลาเจน ชนิดที่สองคอลลาเจนมีอยู่สิบกว่าตัวนะครับคอลลาเจหนึ่งถึงสองหนึ่งถึงสามก็เป็นคอลลาเจนที่ทำให้ผิวหน้าของคุณต้นสวยงามมากถึงขนาดนี้นะโดยคอลลาเตนตัวที่สองนะฮะก็คือก็คือ c a r ์ต l a g e ก็คือกระดูกอ่อนนะครับเพราะฉะนั้นกระดูกอ่อนมีการสร้างขึ้นจากคานที่มันเสื่อมสลายไปเพราะฉะนั้นเมื่อมันสร้างขึ้นเรากระดูกมันก็ไม่ขัดกันนะครับมันก็ไม่กระทบกันนะครับเพราะฉะนั้นจะไม่แปลกใจเลยที่ว่าคนกําลังเข้าไปเตรียมเข้าไปผ่าเข่า ทำไมถึงดีขึ้นทําไมถึงระยะเวลาสั้นมากแล้วหายปวด<ม>พอหยุดกินหรือกินน้อยลงก็ไม่เห็นต้องไปผ่าเข่าอีกอนะฮะก็สาเหตุก็เพราะว่าถึงแม้ว่าเขาเขาจะกินต่อไปแต่เขากินปริมาณน้อยลงนะครับ,รบแล้วเราก็มักจะแนะนําว่าให้กินตัวสีเขียวด้วย<ม>นะฮะตัวสีเขียวแทนตัวสีเขียวก็เหมือนกันฮะั้หงห้าพืชก็มีความสามารถในการสร้างมวลกระดูกเหมือนกันนะครับด้วยเหตุนี้ครับ ก็ถึงจะไม่ปวดขึ้นยกเว้นนะฮะยกเว้นว่าเรากลับไปโหมนะฮะจนกระทั่ง,ใช,งใช้งานหนักเกินความสามารถในร่างกายของเราที่จะทนต่อสภาพนั้นได้เราก็จะกลับมาใหม่แน่นอนครับออเอาล่ะครับขอบคุณทั้งสองท่านมากครับขอบคุณมากครับ